นับว่าเป็นข่าวดี โหรบุษรินทร์ผ่าดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะหาเงินง่าย ค้าขายคล่อง ธุรกิจเกษตร อสังหาจะรุ่ง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ อาจารย์บุษรินทร์ปัทมาคม โหรชื่อดัง มีลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพเชื่อถือมากมายในหลายวงการ โดยอาจารย์ได้ออกมาผ่าดวงเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ผ่านมาราหูอยู่ในเรือนวินาศ แต่ตอนนี้ราหูไปแล้ว ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เมื่อราหูไปแล้ว เหตุการณ์ร้ายๆในบ้านเมืองก็จะคลี่คลาย นับตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่ง บ้านเมืองสงบ อะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้น ประชาชนมีความสบายใจกันทั่วหน้า โหรคนดังบอกอย่างนั้น และว่าเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่แล้ว ดวงเมืองเกิดนิติสงคราม ดาวพฤหัสเป็นกาลากินีจรทับลักษณ์ แต่หลังจาก ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว ดาวพฤหัสไม่เป็นกาลากินีจรทับลักษณ์ แต่จะเป็นมนตรีจรทับลักษณ์ หลัง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉะนั้นตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองการเงินก็จะดีขึ้น ทำมาหากินคล่องกันทุกส่วน รายน้อย รายใหญ่ ดีขึ้นหมด คล่องตัวขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจดีขึ้น ตั้งแต่วันเกิดดวงเมือง คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสจะจรเข้าในเรือนกระดุมพระ ทำให้การเงินดีขึ้น ลาภผลก็จะดีขึ้น สินค้าพวกเกษตรกรรมจะขายออกได้ดี และขายได้ราคา ที่สำคัญที่สุด ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายที่ดิน ปลูกบ้านขาย ก็จะได้ราคา อาจารย์บุษรินทร์ระบุ ทั้งยังอธิบายให้ฟังอีกว่า การที่ดวงการเงินของดวงเมืองคล่องตัว เพราะดาวพฤหัสจรเข้าราศีพฤษภ และมีดาวเสาร์จรเข้าลาภะอีก ทำให้เสริมกันสองด้าน การเงินประเทศชาติจึงดีขึ้น รัฐบาลได้รับประโยชน์ เหมือนกับว่าที่หวังจะทุ่มเงินลงไปนั้น เงินมันฟูอยู่ก่อนแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงแทบไม่ต้องหวังอะไรเป็นพิเศษเลย โหรบุษรินกล่าวต่ออีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองมีความหวังเรื่องเงิน อะไรอะไรก็จะดีไปหมด ฐานะการเงินจะดีขึ้น การเก็บเกี่ยวใช้สอย การเก็บเงิน รวบรวมเงิน เศรษฐกิจจะดีทุกด้าน ภาคธุรกิจจากสูงจนหาต่ำจะดีไปหมด ได้เงินเข้าสองทาง จากดาวพฤหัสเข้าเรือนกระดุมพระที่ราศีพฤษภและดาวเสาร์ที่มาจอในเรือนลาภะคือราศีกุมอีกทาง ฉะนั้นเมื่อดวงเมืองมีเงินเข้าสองทาง รัฐบาลจึงไม่ลำบาก ไม่ยากจน มีเงินใช้จ่ายคล่องตัวขึ้น จะได้ทำตามความหวัง รัฐบาลชุดนี้จึงได้เปรียบ หมุนเงินคล่อง นโยบายที่จะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตมีแนวโน้มจะเกิดขึ้น จะเป็นเงินช่วยกระตุ้นให้คนทำมาค้าคล่อง สบายใจกว่าปีก่อน แม้เสียงคัดค้านมีส่วนขวางบ้าง แต่เมื่อรัฐบาลคล่องตัว การงานสบายใจ ใครที่จะมาโจมตีจึงหาจุดบอดยาก สรุปให้ฟังชัดอีกที ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไป ความหวังเรื่องการเงินดีขึ้น โอกาสหาเงินคล่องตัวขึ้น ใครทำอะไรอยู่ก็จะได้รับประโยชน์ง่ายขึ้น ที่สำคัญที่สุด สินค้าประเภทเกี่ยวกับการเกษตรจะขายได้ราคาขึ้น เช่น ข้าว ผัก ผลไม้ เพราะดวงเมืองมีทั้งดาวเสาร์ให้คุณอยู่ในเรือนลาภะ และดาวพฤหัสอยู่ในเรือนกระดุมพระ โหรบุษรินระบุ และทิ้งท้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว จนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงสบายใจได้ในเรื่องฐานะการเงิน การทองของคนในบ้านในเมืองนี้ นับว่าเป็นข่าวดี เป็นข่าวที่สบายใจขึ้น ในฐานะโหร เห็นดวงเมืองออกอย่างนี้ก็รู้สึกสบายใจ พยากรณ์โดย โหรบุษรินปัทมาคม สรุปดวงปีมังกรทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มวันไหน เช็คฤกษ์มีลูก ธาตุมงคลประจำปี ตามปฏิทินจีนโบราณระบุว่า วันที่เริ่มนักษัตรมังกรทอง ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับปฏิทินไทยจะเริ่มต้นปีมะโรงทอง วันแรก วันอังคารที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ทั้งนี้วันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดรอบปีนักษัตร ปีมังกรทอง มีกำหนดการไม่แน่นอน เนื่องจากการนับรอบวันต่างกัน ระหว่างปฏิทินแบบจีนกับปฏิทินแบบไทย นอกจากนี้ตามความเชื่อเกี่ยวกับ สิบสอง นักษัตรของชาวจีนโบราณยังกล่าวว่าช่วงเวลาที่ตรงกับปีมังกรทองประจำปีคือปีนักษัตรที่มงคลที่สุดในทุกๆด้านของชีวิตทั้งหน้าที่การงานทรัพย์สมบัติสุขภาพครอบครัวและความรักทั้งยังตรงกับธาตุดินที่จัดว่าเป็นธาตุพื้นฐานของสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ส่งผลให้พลังหลักของธาตุดินจึงเป็นตัวแทนแห่งการก่อกำเนิดเพาะปลูกรวมไปถึงการคลอดลูกและการพบกับเนื้อคู่เพราะมังกรถือเป็นสัญลักษณ์ของความสูงส่งมีอำนาจบารมีดุจบัลลังก์อำนาจแห่งจักรพรรดิอีกด้วยนั่นเอง อ้างอิงจากตำรานักษัตรจีนโบราณกล่าวว่าผู้ที่เกิดในปีมังกรหรือปีมะโรงจะมีลักษณะที่สง่าผ่าเผยมีความเป็นผู้นำที่มีจิตใจมุมานะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากพร้อมฟันฝ่าทุกอุปสรรคปัญหาใดๆพร้อมลุยและพัฒนาศักยภาพให้ถึงขีดสุดในทุกๆด้านของชีวิตอย่างไรก็ตามเด็กที่คลอดในช่วงปีมังกรทองมักจะมีปัญหาด้านการใช้เงินที่เกินตัวทั้งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการวางแผนมีลูกคลอดลูกสามารถเลือกฤกษ์มงคลได้ตลอดทั้งปีมังกรทองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าจะสิ้นช่วงปีมังกรทอง แม้ว่าจะไม่ได้มีกำหนดวันเวลาที่แน่ชัดในการเลือกฤกษ์คลอดมงคลของลูกประจำปีมังกรทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะความเชื่อชาวจีนโบราณกล่าวว่าปีมะโรงทองคือปีที่เป็นมงคลสูงสุดในบรรดาปี สิบสอง นักษัตรอื่นๆทำให้เหมาะสำหรับการวางแผนมีลูกหรือเลือกวันกำหนดคลอดบุตรให้สอดคล้องกับความเชื่อส่วนบุคคลและคำแนะนำที่ปลอดภัยจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างไรก็ตามการมีความเชื่อเรื่องปีนักษัตรเกี่ยวกับการกำหนดดวงชะตาชีวิตไม่ได้การันตีว่าอนาคตของเราจะดีหรือร้ายจึงควรใช้วิจารณญาณในการพิเคราะห์ความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ